สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูเติ้ลทุกคนนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน วันนี้ก็มาเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์นะครับทีนี้นักเรียนหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ขึ้นมานะครับ แล้วเปิดไปที่หน้า 124 นะครับ 124 นะครับ จะมีแบบฝึกหัดทั้งหมด 7 ข้อนะครับ หน้า 124 มี 6 ข้อ แล้วก็หน้า 125 มีอีก 1 ข้อนะครับ วันนี้ก็เหมือนวิธีบวกและวิธีลบนะครับ แต่ให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบนะ เพราะว่ามันเป็นการคูณนะครับ ก่อนที่จะแสดงวิธีทำได้ นักเรียนต้อง เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ให้ครูเติ้ลฟังก่อนอ่ะดูพร้อมกัน ขนมชั้นแต่ละถาดตัดได้ 36 ชิ้น เห็นไหมครับ ถ้ามีขนมชั้น 4 ถาด จะตัดขนมชั้นได้ทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้คือโจทย์ เรารู้เลยว่าตัดได้ 36 ชิ้นใน 1 ถาดนะครับ ถ้ามี 4 ถาดก็แปลว่าเอา 4 คูณกับอะไรลูก คูณกับ 36 เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถูกต้อง ทีนี้ตัวตอบนักเรียนก็ลอกเอาเลย จะตัดขนมชั้นได้ทั้งหมด เขียนเลยครับ จะ ตัดขนม ชั้น ได้ ทั้งหมด กี่ชิ้นนะครับ นักเรียนก็ตอบลงไปเลย4คูณ36 เป็นเท่าไหร่นะครับ ง่ายๆ เหมือนการทำบวกและลบ แต่อันนี้เป็นการคูณนะครับ แบบฝึกหัดมีหน้า 124 มี 6 ข้อ ส่วนหน้า 125 อีก 1 ข้อนะครับ วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ให้นักเรียนทำเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบให้ถูกต้องนะครับครูเติ้ลฝากด้วย สวัสดีครับ